นั่งคิดดูตูนปันใจเพราะอะไรนะ ตายเพราะขี้เหม็นเกินไปเหรอ คนบ้าเลยจะตายเพราะขี้เหม็น ไม่ใช่นะ เออช่างมันเถอะยังไงมันก็ตายแล้วงั้นลองไปเดินเล่นแถวนี้ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรน่ะ
เฮ้ย
กด
โอ้โห นี่พวกเราไปเตรียมตัวยิงได้เลยนะ เออ
เฮ้ย ไปดูดีกว่า
พวกเรา มาได้เลยมันมาแล้วมาแล้ว เอ้า หายไปไหนกันหมดวะ แหม อยู่ดีๆหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย ไงพวกนี้ เฮ้ย เฮ้ย ข้าคือปืนวิเศษฮ่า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 ลูกน้องเยอะนักใช่ไหมฮ่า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 
มาให้เรายิงได้เลยเนี่ย
พี่
แล้วใครเป็นสงครามหัวหน้าสงครามโลกอะไปเด็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระเบิดไประเบิดระเบิด
เฮ้ย เฮ้ยหลังนี้นะหลังนี้นะ
ยิงนะยิงนะ อย่างนั้นเจ้าต้องเจอ ระเบิดยา เฮ้ยพลาดซะงั้น พลาดซะงั้น เอาไหมเอาไหมเอาไหม ระวังตัวให้ดีนะเจ้า ยา ยา
เฮ้ย
เอา ไม่โดนซะอีก
เจ้านี่มันร้ายจริงๆ แต่ถ้ามันเอาระเบิดฉันจะยิงมัน
ระเบิด พี่เดียวพี่เดียว
เย้ตายหมดแล้วเย้ เฮ้ยเหนื่อยจังไปนั่งดีกว่า เริ่มงุนคนจะศพแล้วนะ หัวหน้าสงครามโลกมันก็ตายหมดแล้ว เฮ้ยทางเหนือใครอีกไหมนะ น่าจะไม่เหนือใครนะ ก็เขียนไปได้บอก